สวัสดีครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ แอบมาบอกนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่วิเคราะห์เกี่ยวกับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เป็นการวิเคราะห์กราฟให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับมือใหม่ก็สามารถดูได้นะ แล้วก็ใครที่เพิ่งมาติดตามรายการก็เรามาเริ่มดูกราฟไปพร้อมกันได้ตั้งแต่สัปดาห์นี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกราฟ เดี๋ยวผมจะขอประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ช่อง Money Hero ของเราก็มีปุ่มกดสมัครแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้เลยสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยครับ โดยเมื่อเพื่อนๆเป็นสมาชิกกับช่องของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นโพสต์ในชุมชนที่เราลงให้ทุกวันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์แล้วก็วันพุธ โดยวันอาทิตย์จะเป็นการลงหุ้นการบ้าน วันจันทร์จะเป็นการลงคลิปการเลือกหุ้นเข้าพอร์ตนะครับ วันพุธจะเป็นการลงคลิปของการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ Index Future กลางสัปดาห์ครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกก็จะได้เห็นโพสต์เหล่านี้ในชุมชนครับมาเราไปเริ่มตอบคำถามกันก่อนเลยนะครับในช่วงแรกคำถามจากคุณวออาร์คนะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อาจารย์คะ ถ้าเราจะถือหุ้น run trend โดยยึดทรงกราฟใน Time Frame Day เราสามารถใช้ Time Frame หกสิบ ในการหาจุดที่ได้เปรียบได้ไหมคะ แล้วถือ run trend ตาม Time Frame Day ไป แล้วตอนขายต้องขายที่ Time Frame ไหน ก็ถ้ายึด Time Frame Day นะครับ เป็นเทรนด์ก็สามารถขายได้ที่ Time Frame Day เลยนะครับ แต่ว่าการไปใช้ Time Frame หกสิบ ซื้อเนี่ยก็ต้องหาจุดกลับตัวดีๆนะ เราถึงจะได้จุดที่ได้เปรียบครับ คำถามถัดไปนะครับจากคุณ Dexter ขอแนวโน้ม ซี อาร์ ซี ทุน สามสิบเอ็ดจุดห้า อ่ะมาดูกัน ซี อาร์ ซี แนวโน้มเป็นขาลงนะ เห็นกรอบสีชมพูที่ผมวาดให้ไหมครับ เนี่ยชุดนี้เหมือนจะฟอร์มตัวขึ้นนะ เหมือนจะกลับตัวแล้ว แต่ว่า เขาหลุดกรอบครับ เนี่ยทรงนี้หลุดกรอบเลย เซ็ต ห้าสิบ ก็หลุดกรอบทรงนี้เหมือนกันครับ ก็ไหลลงครับ แน่นอน ตีเป้าก่อน ถ้าลงไปรอบนี้นะครับ เป้าอาจจะอยู่โซน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าการเด้งขึ้น เด้งขึ้นเนี่ยมันเด้งน้อยนะครับ เป้าก็อยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟโบก็แถวแถว ยี่สิบสี่จุดห้า ครับ รอไปดูกันแถวๆนั้นนะครับ เผื่อจะมีจุดกลับตัวใหม่ คำถามถัดไปนะครับ จากคุณรัชนีนะครับ ขอ พี ที ที จี ซี ด้วยค่ะ ทุน สี่สิบหกจุดสองห้า อี เอ ทุน สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า อ่ะไปดูกัน พี ที จี ซี ครับ ตอนนี้เทรนด์ของเขาเป็น sideway นะ แล้วก็เป็น sideway ทาง down ซะด้วยสิ เพราะว่าชุดคลื่นทรงนี้มันเป็นการลง เด้งลงแบบนี้เป็นคลื่นย่อยที่เป็นขาลงครับ ก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบ สี่สิบสอง บาทนะ ต้องมารอดูกันว่าจะหลุดหรือเปล่า อี เอ ครับ ตัวที่สอง อี เอ ก็เป็นขาลงเช่นเดียวกัน ยังไม่มีการฟอร์มตัวที่จะกลับตัวเลยนะ ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าจะเทรดตัวนี้ คำถามถัดไปครับ จากคุณบิงอิดออน ให้เล่นขึ้นได้เลยใช่เปล่าครับ แล้วที่ดาวโจนส์ลบสองวันรวมเก้าร้อยจุด ในวันที่เราหยุดมีผลเปล่าครับ ตอบคำถามแรกก่อนนะ ให้เล่นขึ้นได้เลยใช่เปล่าครับ อันนี้ถ้าดูในคลิปที่แล้วผมจะบอกว่าความเห็นส่วนตัวนะผมอยากจะเล่นตรงนี้เพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำเท่านั้นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าให้เล่นขึ้นนะเพราะว่าเราต้องคุมความเสี่ยงด้วยตัวของเราเองนะครับอย่างผมถ้าผมเทรดไม้เมื่อกี้นี้ผมเทรด stop loss แค่ห้าจุดถ้าโดนห้าจุดผมรับได้แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนๆอาจจะรับไม่ได้ห้าจุดอาจจะเยอะไปเพราะฉะนั้นการวางแผนเทรดคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าราคามันหลุดลงไปแล้วไม่ได้ออกจะทำยังไงการติดหุ้นมันไม่ได้หนักหนาเหมือนการติดดอยใน เซ็ต ห้าสิบ นะเพราะว่าการติดดอยใน เซ็ต ห้าสิบ มันมีอายุจำกัดนะครับสัญญาหนึ่งมันเทรดได้แค่สามเดือนเท่านั้นเองถ้าสมมุติว่าเราไม่ขายจนกระทั่งหมดอายุสัญญาสถานะของเราก็จะถูกปิดอัตโนมัติไปอยู่ดีเราก็ต้องขายไม่ว่าเราจะขาดทุนหรือว่ากำไรครับ ส่วนดาวโจนส์ลบสองวันเก้าร้อยจุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผลแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยของบ้านเรามันไม่มีอะไรมา support ให้ราคามันขึ้น หรือว่าลงแบบชัดเจนนอกจากจะมีข่าววันเสาร์อาทิตย์แล้วก็ข่าวของดาวโจนส์อะไรพวกนี้ฮะดาวโจนส์ลบเพื่อนๆบ้านเขาก็ตามกันไปด้วยเอออันนี้ก็มีผลนะคอมเมนต์ถัดไปครับคุณถาวรสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับคอมเมนต์ถัดไปครับคุณสุพนัทอาจารย์ออฟช่วยดูอมนะครับทุน สองจุดหกสี่ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรช่วยวิเคราะห์หน่อยครับขอบคุณครับ เอฟ ซี อาจารย์ออฟอ่าขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับที่เป็น เอฟ ซี อมนะมาดูกันนะ อมนะนะครับกรอบตอนนี้ของเขาเป็น sideway นะไม่มีเทรนด์ที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดู wave ให้เนี่ยช่วงโซนนี้นะครับอ่าถ้าเขาสร้างฐานตรงนี้ในกรอบนี้เสร็จแล้วมีการ shoot ขึ้นทะลุ high ทะลุ high ที่ สองจุดเจ็ดหก ได้เป็นแท่งเขียวที่แข็งแรงนะครับโอกาสที่ราคาจะวิ่งเป็นขาขึ้นของ wave สามในคลื่นย่อยเนี่ยมีสูงเลยทีเดียวต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะกลับตัวได้ไหมแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเขาหลุด low ที่ สองจุดสามแปด อันนี้ทรงไม่สวยครับต่อไปนะครับคุณ รัตนมณีขอแนวโน้ม เอ โอ ที หน่อยค่ะ มาดูกัน เอ โอ ที เอ โอ ที ตอนนี้นะครับในคลื่นย่อยเนี่ยถือว่าเป็น up trend ละเรารอแค่แท่ง confirm ขอให้มีการ break high แบบว่าเป็นแท่งเขียวที่สมบูรณ์นะครับแท่งแข็งแรงเนาะเนี่ย break high ช่วงโซนนี้ขึ้นไปได้นะช่วงห้าสิบเก้าบาทเนี่ยถ้าทะลุขึ้นไปได้แบบแข็งแรงเนี่ยอันนี้จะเป็นการเข้าสู่ wave สามที่สวยงามเลยในคลื่นนี้นะครับในคลื่นนี้เพราะว่าการนับ wave สามในคลื่นย่อยเนี่ยต้องละเอียดหน่อยนะถ้าขึ้นได้นะต้องผ่านให้ได้เป็นแท่งเขียวแข็งแรงนะครับแต่ก็ไม่รู้จะมีปัจจัยอะไรมา support ไหมนะต้องรอลุ้นครับต่อไปนะครับคุณนิรชา ที ยู ทุน สิบสี่จุดสองเจ็ด มาดูกัน ที ยู ตอนนี้เป็น sideway ครับเห็นไหมในกรอบนี้ถ้าราคาทะลุ high นะครับโซน สิบห้าจุดหนึ่ง ไปได้เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการกลับตัวเป็นขาขึ้นที่มีโอกาสเป็น wave สามสูงนะครับแต่ว่าถ้าราคาเนี่ยมันหลุด low ที่ สิบสามจุดหก อันนี้คือเสียทรงแล้วนะครับก็จะเป็นช่วงของขาลงต่อสำหรับ ที ยู ครับคำถามถัดไปนะครับจากคุณนิรชาสวัสดีค่ะพิมพ์ผิดจริงๆ พี ดี จี ทุน สามจุดหกเก้า ถือมาสักพักแล้วแนวโน้มค่ะอีกตัวนะคะช่วยวิเคราะห์ ที ยู ที ยู วิเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวไปดู พี ดี จี กัน ถือมาสักพักแล้ว เดี๋ยวไปดูนะว่าเป็นยังไง ตัวนี้นะครับ โอ้โห volume ไม่ค่อยมีนะ เท่าที่สังเกตดูนะครับ ไม่รู้ว่า bid offer จะเป็นยังไง เนี่ยดูดูแท่งเทียนมันไม่ประติดประต่อกันเท่าไหร่ เห็นไหมเดี๋ยวมาดูในอดีตเห็นไหมครับ แท่งเทียนแบบนี้นะครับ แปลว่า volume ไม่ค่อยมีนะ สภาพคล่องจะต่ำนะครับ เดี๋ยวมาดูเทรนด์ปัจจุบัน เทรนด์ปัจจุบันถ้าเป็นเทรนด์ใหญ่แนวโน้มชุดนี้เป็นขาขึ้นครับ แต่ว่าตอนนี้ราคาได้มีการพักตัวแล้ว รอสร้างฐานใหม่แล้วก็สร้างคลื่นใหม่ ถ้าราคาไม่หลุด สามจุดสอง นี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ ยังดีอยู่ แต่ว่าถ้าหลุด สามจุดสอง เนี่ย ไม่สวยแล้วครับ มันจะเป็นเทรนด์ขาลงละ คำถามถัดไปนะครับเอ่อขออภัยนะครับ อ่านไม่ออกจริง เอส ที จี ที แนวโน้มเป็นไงบ้างทุน เจ็ดสิบห้า อ่ะ ไปดูกัน ตัวนี้เนี่ยจะมาตามข่าวนะ <laughs> ข่าวไวรัสนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าตัวนี้มันจะออกจากกรอบได้ไหม ซึ่งผมก็พูดไปในรายการคุยหุ้นก่อนนอนแล้วนะครับ ช่วงที่เราไลฟ์กัน เอส ที จี ที ก็จะอยู่ในกรอบนี้ หกสิบสอง บาท ยี่สิบห้า สตางค์ไปถึง แปดสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ คือยัง sideway อยู่ไม่สามารถสร้างฐานได้ ต้องมารอลุ้นกันว่าในคลื่นย่อยจะมีฐานอะไรให้เราเล่นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้าหลุดข้างล่างมาเนี่ยไม่สวยแล้วนะ เออ มันก็จะเป็นขาลงละ ต่อไปนะครับ คุณจามนง ถ้าอ่านผิดขออภัยครับ อาจารย์ออฟช่วยดู บี เอ็ม ทุน เก้าจุดหก จะไปต่อไหมคะ ซี เค ทุน สิบเก้าจุดแปด ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไปดูกันนะครับ บี อี เอ็ม อ่า บี เอ็ม ตอนนี้แนวโน้มเขาเป็น sideway ครับ ก็อยู่ในกรอบ แปดจุดหกห้า ถึง เก้าจุดห้าศูนย์ ครับ ส่วน ซี เค นะครับกำลังจะสร้างฐานใหม่นะ โดยมี low ใหม่อยู่ที่โซนนี้ครับ สิบหกจุดแปด การทิ้งตัวลงมารอบนี้ต้องไม่หลุดนะ แล้วก็มีการยก high ยก low ในคลื่นย่อยเพื่อสร้างฐานใหม่ครับ ต่อไปนะครับ คอมเมนต์ถัดไป คุณหุ้นหุ้นอุบล เจ็ดแปดเก้า สวัสดีครับอาจารย์ออฟ วิเคราะห์ พี อาร์ เอ็ม Asian ให้หน่อยครับ จัดไปครับ พี อาร์ เอ็ม พี อาร์ เอ็ม โอ้โห ทรงของเขานะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ ทรงของเขาตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามีการเสียทรงขาขึ้นในช่วงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยววงให้ดู อ่า ในช่วงบริเวณนี้มีการเสียทรงขาขึ้น แต่ว่ามีการกลับตัวได้นะครับ เนี่ยชุดนี้ขึ้นย่อทะลุเห็นไหม มีการกลับตัวได้ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่ว่านะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะ การกลับตัวมันจะสมบูรณ์ก็ต้องมีการทะลุ high ทะลุ high ฐานด้านบนไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอวัดดูก่อนแล้วกันว่าการเด้งขึ้นชุดนี้เขามันเกินไม่เกินนะ เอ่อ การเด้งขึ้นชุดนี้นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็น strong B นะ ถ้าราคามันวกกลับขึ้นไปแล้วทะลุ high ชุดนี้ไปได้นะ เก้าจุดห้าห้า เนี่ยผ่านได้ แล้วเป็นแท่งเขียวที่แข็งแรงจะเป็นการเริ่มคลื่นใหม่ ก็คือเป็น wave สามคลื่นใหม่นั่นเอง แต่ว่าถ้าหลุด low ตรงนี้นะครับ แนะนำให้ cut loss นะ ถ้ามีของนะครับ low ที่ แปดจุดหกห้า เพราะว่ามันจบเทรนด์ของเขาแล้วนะครับ ถ้าหลุด low ตรงนี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ คุณเกียรติศักดิ์ โปรแกรม TradingView ที่อาจารย์ใช้มีค่าบริการไหมครับ ไม่มีครับ ใช้ฟรีได้เลย ต่อไปนะครับ คุณธนกรอาทรประชาชิตส่งรูปหัวใจมา ขอบคุณครับคำถามสุดท้ายครับ คุณกรไทยนะครับ สวัสดีครับ ขอเทรน คิว เอช ไอ อาร์ พี ซี บี ดี เอ็ม เอส อิชิ ขอบคุณครับ มาครบเลย สี่ ตัว อ่าขอมา สี่ ตัวนะครับ เราจัดไปนะ ตัว คิว เอช แนวโน้มของเขาเป็น sideway ครับ ไอ อาร์ พี ซี แนวโน้มเป็น downtrend นะครับ เนี่ยตามลูกศรเลย ไม่มีการกลับตัวอะไรทั้งสิ้นเลยฮะตัวนี้ บี ดี เอ็ม เอส อ่า ตัวนี้ก็พอไหวนะ พอไหว ราคามีการสร้างฐานในกรอบนี้นะครับ ถ้าราคาพักตัวในกรอบนี้แล้วสามารถทะลุ high ช่วง ยี่สิบจุดเก้า ไปได้ก็จะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้น อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า ตัวสุดท้ายอิชิอิชินี่เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ถ้าได้ดูรายการหุ้นเด่นรอบวันนะครับ จะเห็นว่าอิชิเนี่ยมันมีจุดซื้อแต่ตรงนี้แหละนะครับ ที่ราคา แปดบาทแปดสิบ ตังค์นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่มีจุดซื้อนะ ต้องรอก่อนนะครับ การพักตัวของเขารอบนี้เนี่ยต้องลุ้นแหละว่าให้เขาลงมาไม่ลึก แต่เท่าที่มองดูนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็น wave สามขยายแล้วย่อลงมาทำสี่ในคลื่นย่อยเนาะ แล้วก็จบห้า พอจบห้าเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการออกการ sideway ครับ แล้วก็สร้างฐานใหม่ ถ้าจะขึ้นต่อนะ แต่ว่าถ้าไม่ sideway แล้วร่วงเลยนี่ก็อันตรายครับสำหรับตัวอิชิ ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะสร้างฐานใหม่ได้ไหม แต่ว่าถ้าย่อตรงนี้ลงมานะครับเป็น wave สี่จริงๆนะ โอกาสจะได้เห็นราคากลับไป test high ที่ สิบเอ็ดจุดแปด ก็มีสูงเช่นเดียวกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาในรายการสำหรับใครที่อยากจะถามคำถาม อยากจะพูดคุยกันก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคำถามของเพื่อนๆไปตอบใน อี พี ถัดไปก็คือไปตอบในอาทิตย์หน้านั่นเอง แล้วก็ใครที่ถามคำถามเข้ามาก็อย่าลืมให้เข้ามาฟังคำตอบด้วยนะครับ
ช่วงถัดไปเดี๋ยวเราไปอัปเดตกราฟของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันเลยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ากราฟของ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้นะ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับราคาก็เปิดลงมาเลยนะ เปิดลงมาแบบเอาให้ตามไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วพอลงได้หลุด low นิดหน่อยนะ เห็นไหม หลุด low นิดหน่อยนะครับ ก็มีการดีดขึ้นเลย อันนี้อยู่ใน time frame day นะครับ ดีดขึ้นแล้วก็ออกข้าง แบบนี้ก็ถ้า time frame เล็กก็คือ sideway นะ ยังไม่เลือกขึ้นหรือเลือกลงนะครับ โดยมี low อยู่ที่ แปดหนึ่งแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ และ low high ของเขานะครับ ก็ได้ถูกเลื่อนลงมาแล้ว จากปกติ low high ของเขาอยู่ที่ แปดเจ็ดห้าจุดห้า ก็เลื่อนลงมาที่ แปดหกสี่จุดห้า ครับ อ่า ชุดนี้ก็เป็น lower high ชุดใหม่นะครับ ที่ราคาจะต้องขึ้นไป test เพื่อผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้ถึงจะมีโอกาสกลับเป็นขาขึ้น แต่ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนาเป็นต้นมานะครับ ราคาไม่สามารถผ่าน lower high ได้เลย แม้แต่ครั้งเดียวนะชุดนี้นะครับ นี่คือชุดแรกเดี๋ยวผมวาดให้ดู ราคาลงเด้งลงนะครับ อันนี้คือการทำ new low และอันนี้คือ lower high นะ lower high ครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีการขึ้นไป test ถึงแม้ว่าจะมีการเปิดทะลุ lower high มาได้ แต่ว่ามันไม่สามารถยืนได้นะครับ แล้วก็ปิดเป็นแท่งแดงลงมาในวันนั้นนะครับทำให้ราคามีการทิ้งลงอีก ก็เป็นการไม่ผ่าน lower high ครั้งแรกของเขา แล้วก็รอบสองนะครับเนี่ยขึ้นมาไม่ถึง lower high ชุดนี้ แล้วก็มีการทำอะไรครับ new low ลงไปอีกนะ ชุดนี้ก็ new low ลงไปอีก ปึ๊บลงมานี่อ่าพอ new low ลงมาเสร็จปุ๊บ lower high เราก็ถูกเลื่อน ลงมาจากโซน เก้าหนึ่งสาม นะครับ ลงมาที่ เก้าศูนย์สี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วราคาก็มีการวกกลับขึ้นไปเพื่อที่จะไปทดสอบ lower high ให้ได้ เพื่อจะเปลี่ยนเทรนด์ แต่ราคาก็ไปไม่ถึงนะครับ ราคาก็ไปสูงสุดได้แค่ แปดเจ็ดห้าจุดห้า เท่านั้นเอง เก้าศูนย์สาม ไปไม่ถึงมันไกลเกินไป แล้วก็มีการทำ new low นะครับ ทุกครั้งที่ราคามีการทำ new low นะครับ เราก็จะเลื่อน lower high ตามมาที่ lower high ล่าสุดนั่นเอง ล่าสุด ชุดนี้ก็คืออยู่ที่ แปดเจ็ดห้าจุดห้า ใช่ไหมครับ แล้วราคาก็มีการเด้งขึ้นไปจะไปทดสอบ แปดเจ็ดห้าจุดห้า ขึ้นไปไม่ถึงครับ อีกนิดเดียวนะครับจะถึงแล้ว แล้วก็มีการทำ new low พอทำ new low ปุ๊บเราก็ต้องเลื่อน lower high ลงมานะ เป็นตัวล่าสุดก็คือ แปดหกสี่จุดห้า นั่นเอง จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการสลับขึ้นสลับลงเป็นฟันปลาตลอดเวลานะครับ แต่ว่าจะหนักไปทางลงซะมากกว่า เพราะว่าเทรนด์โดยรวมของ เซ็ต ห้าสิบ เป็นขาลงอยู่นั่นเองครับ ลงเด้ง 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 ลง สวยเหมือนในรูปไหม เวลา search ดูใน Google Dow Theory อย่างเงี้ยเขาก็จะวาดลากเส้นมานะครับ แต่ว่าพอมาดูจริงๆก็จะงงๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแท่งเทียนนะครับ มันไม่เป็นเส้นแบบนี้นะพอลากเป็นเส้นมาก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ราคาก็ออกข้าง sideway ตรงนี้นะครับ รอครับ รอให้เขาสร้างคลื่น ถ้าราคามีการทะลุนะ ทะลุแนวนี้นะครับ แปดสามสาม ขึ้นไม่ได้ มันก็จะเป็นการสร้างคลื่นย่อยใน time frame เล็ก เพื่อที่จะกลับไปทดสอบ ตัว แปดหกสี่จุดห้า ได้ ถ้าคลื่นย่อยเนี่ยโครงสร้างเขาแข็งแรงนะครับ แล้วเกิด wave สามที่เป็น extension ราคาอาจจะทะลุ แปดหกสี่จุดห้า ไปก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าโครงสร้างเขาไม่ได้แข็งแรงมากมายอะไรนักนะครับ การขึ้นอาจจะไม่ถึง lower high แล้วก็มีการพลิกกลับมาทดสอบ low ล่าสุดคือ แปดหนึ่งแปด ก็เป็นได้ครับ อันนี้ก็คือมุมมองใน time frame day นะครับ แต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ มันน่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้เหตุการณ์ของดัชนีทั่วโลกนะครับ โดนผลกระทบนะครับ ถ้าข่าวออกมาในทิศทางดีนะครับ วันจันทร์เนี่ยเปิดลอยมาแน่ๆ breakaway gap อาจจะมีให้เห็น แต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่ไม่ดีนะครับ การที่เขาจะตัดสินใจกระโดดข้ามแนวรับลงมาเลย ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงเช่นเดียวกัน นะ แต่ว่าถ้าไม่มีข่าวเลย การเปิดของราคาจะอยู่ในช่วงโซนนี้ อยู่ในกรอบนี้ไม่ไปไหน และถ้าราคาอยู่ในช่วงโซนนี้นะครับ ก็จะรอปัจจัยในสัปดาห์ครับว่าจะมีปัจจัยอะไรมาดันให้ตลาดขึ้นหรือลงนะ ก็ต้องรอติดตามชมนะครับ แต่ถ้าลงเนี่ยราคาจะวิ่งไปในแนวไหน เดี๋ยวเราไปดูไฟโบกัน ตอนนี้นะครับ ราคาของ เซ็ต ห้าสิบ เรามาทดสอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo ละ และมีการดีด นะ ถ้าเปิดลงอาจจะมาโซน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ แปดหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นได้ แล้วก็จะมีแนวรับจิตวิทยานะครับ อยู่ที่ แปดร้อย แปดร้อย บวกลบ สิบ จุดนะครับ ก็จะอยู่โซนๆนี้เป็นแนวรับจิตวิทยา ก็รอติดตามนะครับว่าจะออกในหน้าไหน เดี๋ยวเรามาดู time frame เล็กกันต่อครับ ที่วิเคราะห์กันไปในช่วง เซ็ต ห้าสิบ กลางสัปดาห์นะครับสำหรับสมาชิกที่ได้ดูกันไปเนาะผมก็จะตีเส้นแบบนี้ให้นะครับ เพื่อที่จะให้เราดักเล่นขาลงกันใน time frame หกสิบ หรือ time frame ห้านาที แต่ว่าราคามันมาไม่ถึงแม้แต่ครึ่งเดียวของ Fibo เลย ถ้ามาถึงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Fibo อย่างเงี้ยที่ แปดสามสี่ ก็เป็นจุดที่สวยนะ มันก็มันก็ไม่ได้อยู่ต่ำมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าชุดนี้ถ้าสมมุติว่าเราได้เล่นขาลงตรงนี้ มันก็ห่างกับ stop loss นะครับ ห่างจากจุด lower high ก็ไม่มากเท่าไหร่ นะแต่ผมเล็งไว้ที่ แปดสามแปด เลย แต่มันขึ้นมาไม่ถึง อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ แล้วก็พลิกตัวกลับลงมาเลย เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีโอกาสที่จะขึ้นไปอีกไหมในสัปดาห์ถัดไปนะครับ เพราะว่าการฟอร์มตัวชุดนี้ของเขาเนี่ยอาจจะมองได้ว่าเป็น wave หนึ่ง ในการเด้งขึ้นมาชุดนี้นะครับ เด้งขึ้นมาชุดนี้เป็น wave หนึ่ง แล้วก็ซิกแซกลงเป็น A B C นะครับซิกแซกลงชุดนี้ A B แล้วก็ C นี่อาจจะเป็น wave สอง อ่าอาจจะเป็นทรงนี้ก็เป็นได้นะครับ เป็น wave สองตรงนี้แล้วก็ราคาอาจจะมีการพลิกกลับขึ้นไป ถ้าสมมุติว่า จบ wave สองตรงนี้จริงๆนะ จบ wave สองตรงนี้จริงๆ ถ้าราคากลับขึ้นไปได้นะ มีโอกาสทำ wave สาม wave สามแบบปกตินะครับ ไม่ใช่ wave สาม extension เพราะว่า ถ้าคาดการณ์ว่าตรงนี้เป็น B เนี่ย มันเป็น B ที่อยู่ใน B ประเภท B normal นะครับ B มันไม่ได้สูงกว่า A ทำให้ wave สามจะเป็น wave สามปกติ ถ้าราคามีการกลับตัวตรงนี้จริงๆนะครับ ราคาจะวิ่งขึ้นไปทำ wave สามซึ่งจะจบที่ โซน แปดสี่หก หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปถึงตรงนี้ก็แปลว่าชุดที่ขึ้นไปจะเป็น wave สาม ยังไม่จบนะครับ ถ้าจบ wave สามตรงนี้ การพักตัวลงมา wave สี่เนี่ยจะเป็นแบบ flat นะ จะไม่ใช่ซิกแซกละ ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ <laughs> จะเป็นแบบ flat นะครับ ราคาก็จะตีตีบนตีล่างอยู่ในกรอบนี้ แล้วก็เงื่อนไขของ wave สี่คือ wave สี่ที่ทิ้งลงมาจะไม่ overlap หัวของ wave หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีการสร้างคลื่นย่อยเพื่อ ไปทำ wave ห้าอ่ะคลื่นย่อยในนี้ใน wave ห้าก็จะมี ห้า คลื่นย่อยเหมือนเดิมนะครับ เพื่อไปทำ wave ห้าอ่าขึ้นไปโซนนี้นะ ก็มีโอกาสขึ้นไปได้แต่คงไม่ถึง แปดหกสี่ หรอก มีโอกาสขึ้นไปได้ อาจจะไปชนโซนนี้แค่นั้นเองนะครับ ที่ลากกันมาเนี่ยก็อาจจะไปชนแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่แน่เหมือนกันใน time frame ใหญ่นะครับ ที่วาดรูปมาแบบนี้อาจจะไปชนแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของคลื่นใหญ่ ก็มารอลุ้นกันว่า ถ้ามันไปในทิศทางนี้เป็น wave สามจริงๆ เราก็อาจจะมีจังหวะให้เทรดได้ เทรดขาขึ้นก็คือเทรดสวนเทรนนะ ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปทรงนี้จริงๆ เพื่อนๆนับได้แบบนี้จริงๆปุ๊บ รอดักเล่นลงได้เลยนะฮะ โดยมีเป้าหมายขาลงอยู่ที่เนี่ยฮะ ฐานเดิมเลยครับแปดสองศูนย์ถึงแปดหนึ่งแปดนะ อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับ ถ้าราคามันฟอร์มตัวเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะ คราวนี้มาดูกัน มาดูกันในการฟอร์มตัวเป็นขาลงบ้าง ถ้าฟอร์มตัวเป็นขาลงเดี๋ยวผมพามาดูอดีต การฟอร์มตัวเป็นขาลงเขาจะเป็นลักษณะชุดนี้ฮะ อันนี้เป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ใน time frame ห้านาที ซึ่งจบไปแล้ว เดี๋ยวผมวาดรูปดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค พอเราได้ wave ห้าแล้วนะครับ การกลับตัวลงมาชุดนี้นะ ก็คือ wave เอ บี ซี นะครับ แล้วก็มันมีการพักตัวเพื่อทำคลื่นย่อยโซนนี้ ขึ้น แล้วก็ย่อ แล้วก็ทะลุ อ่า ทะลุ high เนี่ยฮะ แท่งนี้เป็นแท่งกลับตัวเหมือนจะขึ้นนะ แท่งกลับตัวเหมือนจะขึ้น แต่ว่าสุดท้ายแท่งกลับตัวมันเป็น fail ครับ ราคาก็ทิ้งตัว หลุดแท่งกลับตัวลงมา เดี๋ยวผมขอดู low แท่งนี้ก่อนนะ ตรงนี้นะครับ อ่า ราคาก็ทิ้งตัวหลุด low ลงมา ทำให้ราคาวิ่งกลับลงมา new low ได้นะครับ ซึ่งไอชุดนี้เนี่ย ไอชุดใหม่ล่าสุดเนี่ย ก็จะทำท่าคล้ายๆกันนะ เพราะว่ามันมีอ้างอิงมาจากชุดก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าปัจจุบันนี้นะครับ ราคามีการขึ้น ย่อนะครับ เหมือนจะกลับตัวนะ ทะลุปั้งขึ้นไป อ่า กลับตัวขึ้นย่อยนะครับ มีการทำทรงนี้นะ ถ้ามีการทำทรงนี้ แล้วราคามันม้วนลง หลุดนะครับ หลุดฐานศูนย์ อ่า หลุดฐานตรงนี้ อันนี้โอกาสลงต่อสูงครับ ซึ่งถ้าลงต่อจริงๆนะครับ เราจะวัด Fibo projection เพราะว่าการเด้งชุดนี้มันเด้งน้อยเหลือเกิน เราจะวัด Fibo projection เพื่อหาเป้า ซึ่งเป้าของเขาก็อยู่โซน แปดร้อย เลยครับ ลงมาไกลเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้า indicator มันฟ้องว่า divergence เนี่ย มันอาจจะลงมาแค่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือโซน แปดร้อยสิบสอง ต้องดูกันนะครับว่ามันฟอร์มตัวเป็นแบบไหน ฟอร์มตัวขึ้นหรือฟอร์มตัวลง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าฟอร์มตัวลง เห็นภาพกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ไปไหนเลย ไม่มีปัจจัยอะไรเลย ผมมองว่าราคาจะอยู่ในกรอบนี้แหละครับ เพื่อรอเลือกข้างนะ ราคาจะอยู่ในกรอบนี้เพื่อรอเลือกข้าง ยังไม่ไปไหน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันใน ห้า นาที จะมีอะไรให้ดูไหมในนี้ ใน ห้า นาทีก็ไม่มีอะไรครับ ทรง sideway นะผมว่า หกสิบ นาทีก็น่าจะชัดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูครับใน ห้า นาที มัน sideway อ่ะ เออ ก็ดูที่ หกสิบ นาทีได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองวัดคลื่นใหญ่ดูแล้วกันนะ ถ้าสมมติว่าขึ้นทำ wave สาม สี่ ห้า ได้นะครับ คลื่นใหญ่ของเขาก็มาประมาณเป้าเดียวกันกับที่เราเล่นไว้นะ ประมาณนี้ แปดห้าหนึ่ง นะ อันนี้ก็เป็นการวัดคลื่นใหญ่นะ คลื่นใหญ่ก็ถ้าสมมุติอยากเล่นขาลงก็รอแถวๆแปดสี่หก แปดห้าศูนย์ ประมาณนี้นะฮะ โซน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ ซึ่งถ้าขึ้นมาถึง แปดสี่หก แปดห้าศูนย์ จริงๆ แล้วก่อนการขึ้นเป็นการฟอร์มตัวเพื่อทำ wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย อันนี้ก็จะดูได้ง่ายขึ้น เราจะเห็นยอดของราคาว่า เอ้ย อันนี้จบ ห้า แล้วน่าจะเริ่มเปิดสถานะได้นะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์ เซ็ต ห้าสิบ ก็ วิเคราะห์ไปทั้งสามทางเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าเขาจะออกในทางไหนนะครับ ใครเชียร์ให้ขึ้น หรือว่าใครเชียร์ให้ลงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ใครจะมองไปทางไหนก็ส่งความคิดเห็นมาคุยกันได้ครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้นหรือเรื่อง TFEX ก็สามารถถามมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย ใครที่ถามอะไรไว้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาตอบในคลิปวันอาทิตย์หน้านะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปก็ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้การเทรดหุ้นอย่างเป็นระบบนะครับ รู้จุดเข้าซื้อ รู้จักการทำ Money Management รู้จักการ run trend นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ line at money hero ได้เลยนะครับสำหรับช่องของเราก็จะมีการเรียนการสอนแบบ online ใน Facebook กลุ่มปิดนะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ line at money hero เลยครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ